วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอเวียงแหง ที่นี่เคยปลูกข้าวและประสบปัญหามากมาย ที่เกิดจากเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีพอ แต่หลังจากนี้ที่นี่จะถูกพัฒนาให้กลับมาสดใส และสร้างผลผลิตมากมายให้กับเกษตรกร
ถ้าเมื่อก่อนทำไอ้ตรงนั้นก็น่าไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ คือผลผลิตก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ ของเราเอาปลูกที่เดิมๆมันตาย ตายไปแต่ทีละต้นสองต้น แต่ถ้าหากว่าทางที่เมล็ดพันธุ์นี้มันงอกแล้วมันแข็งแรงเนี่ยมันจะไม่ค่อยตายเท่าไหร่ จะทนแดดทนฝนในต้นมันจะแข็งแรงขึ้น
สวัสดีค่ะ ชื่อสุมาลีมีปัญญานะคะ นักวิชาการเกษตรชำนาญการจากศูนย์วิจัยข้าวสะเมิงค่ะ การปลูกข้าวบนพื้นที่สูงนะคะ เป็นการแสดงถึงความมั่นคงทางอาหารบนพื้นที่สูงค่ะ จะใช้พันธุ์ข้าวพันธุ์พื้นเมืองค่ะ เพราะว่าแต่ละแห่งมีสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกัน ทั้งอุณหภูมิความชื้น ปริมาณน้ำฝน จึงทำให้เขาต้องใช้พันธุ์ข้าวพื้นเมือง ซึ่งสามารถตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมได้ดีกว่า แล้วเขาจะใช้พันธุ์นี้เป็นเวลานานๆสืบทอดกันมาทำให้เกิดลักษณะคือที่เราเรียกว่าลักษณะพันธุ์ปนค่ะ มีหลายลักษณะส่งผลต่อคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ปริมาณผลผลิตที่เราได้รับ
ที่ผ่านมานะครับเกษตรกรไม่มีความรู้เกี่ยวกับการปลูกข้าวเกี่ยวกับโรคระบาดเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยใช้ยา ซึ่งไม่มีความรู้ความสามารถก็ใช้ยาไม่ถูกต้อง ไม่ถูกกับโรคจากโครงการนี้เข้ามาทำให้เกษตรกรได้รู้ว่าโรคต่างๆ ในข้าวมันมีหลายอย่างทำให้การใช้ยาถูกต้อง ซึ่งสามารถกำจัดโรคในข้าวได้เยอะเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งได้ช่วยเหลือเกษตรกรให้ความรู้เกี่ยวกับการใส่ปุ๋ย การบำรุงการดูแลแล้วก็การคัดเมล็ดพันธุ์ ซึ่งเกิดประโยชน์กับเกษตรกร ซึ่งอดีตที่ผ่านมาไม่มีการคัดเมล็ดพันธุ์นะครับ และปัจจุบันเนี่ยได้มีการคัดเมล็ดพันธุ์ ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวพื้นเมือง ซึ่งจะทำให้ข้าวนะจะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นครับ
เมื่อก่อนเราทำมาพ่อทำมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายถึงรุ่นต่อรุ่นมาไม่ได้เท่านี้แหละเพราะว่ามันมีหลักฐานไว้ให้ชี้ได้บ่งชัดเลยว่า ต้นกล้าต้นเดียวเนี่ยมันจะไปกินอาหารเท่าไหร่ จะไปกินลึกขนาดไหน แมลงมันจะมาเจาะขนาดไหนอยู่ที่ข้างหลังนี่แหละ ถ้าเราปลูกเป็นร้อยๆต้นล่ะแล้วพันๆต้นล่ะเป็นแสนๆต้นละล้านต้นล่ะแล้วเราทำให้ไอ้พวกพืชศัตรูไม่มีล่ะ ผลผลิตมันจะดีมาเท่าไหร่
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเกษตรกรบนพื้นที่สูงที่ยังคงปลูกข้าวส่วนใหญ่จะเป็นคนวัยกลางคนถึงสูงวัย แล้วก็ยังนิยมที่จะใช้อัตราเมล็ดพันธุ์นะคะในอัตราที่สูง เพราะว่าเขานำไปเผื่อโรคแมลงในดินหรือว่าป้องกันการเสียหายจากภัยธรรมชาติ โดยลักษณะนี้ค่ะมันอาจจะทำให้เกิดผลกระทบในแง่ของการระบาดของโรคแมลงศัตรูข้าวที่ถ้าเกิดสภาพอากาศชื้น แต่ยังคงพบปัญหาว่าเกษตรกรที่อายุเยอะหรือคนที่เขาปฏิบัติมาเป็นประจำขาดความมั่นใจในกระบวนการที่เรานำมาให้ เพราะเขาปฏิบัติกันมานาน แต่เมื่อเราเจอนวัตกรหรือคนรุ่นใหม่ที่กล้าเปิดใจยอมรับในสิ่งใหม่ๆเหล่านี้ทำให้เห็นผลว่าสามารถเกิดผลได้จริง เขาจึงนำไปขยายต่อแนะนำให้กับเกษตรกรเพื่อนบ้าน โดยที่เกษตรกรเพื่อนบ้านเหล่านี้ก็มาเห็นในแปลงเขาค่ะถึงแม้ว่าเกษตรกรเขาไม่ได้ยอมรับในทันที แต่แค่สิ่งที่เราทำไป 4-5 ปัจจัยเนี่ยค่ะเขาตอบสนองมาว่าปัจจัยการใช้ปุ๋ยหรืออะไรพวกนี้หรือต้นข้าวมันดูมันสมบูรณ์ขึ้นมันเขียวกว่าเดิมนะการทำลายของโรคแมลงลดลงเนี่ยเพียงแค่ปัจจัยเดียวที่เขาตอบสนองกลับมาหาเราอะค่ะเราก็รู้สึกมีความดีใจและยินดีมาก แล้วก็ยิ่งดีใจกว่าถ้าเขานำไปขยายผลหรือบอกต่อกันไปให้กับคนในชุมชน และมีการปฏิบัติที่ถูกต้องตามที่เราแนะนำโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้สารเคมี เพราะว่าจะช่วยลดต้นทุนและลดการระบาดของโรคแมลงได้อย่างชัดเจนค่ะ
และในโครงการนวัตกรรมชุมชนเพื่อการผลิตและการใช้ประโยชน์จากข้าวบนพื้นที่สูงที่สอดคล้องกับภูมิปัญญาสังคมในภาคเหนือตอนบนได้มีนวัตกรชุมชนที่ได้เข้าร่วมการอบรมมากกว่า 13 รายจึงทำให้เกิดผลผลิตมากมายแก่ชุมชน